วันนี้เห็นข่าวแล้วก็ผู้คนสนใจเรื่องของพลเอกประยุทธ์กับผู้ว่าชัชชาติอีกครั้งหนึ่ง แล้วรู้สึกว่าคนจะเข้าไปกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์กัน เป็นจำนวนมากนะครับ ก็เลยเอ๊ะมันเกิดอะไรกันขึ้นนะครับ ก็พยายามไปติดตามหาข่าวสาร ว่าทำไมถึงมีการพูดถึงเรื่องการสร้างภาพ พูดถึงเรื่องการก๊อปปี้พูดถึงเรื่องการเลียนแบบกันขึ้นนะครับคุณผู้ชมครับ ก็ไปเจอข่าวของข่าวสดนะคุณผู้ชมครับเขาบอกว่าชาวเน็ตตั้งข้อสังเกตประยุทธ์เลียนแบบชัชชาติ หลังไลฟ์สดเปิดงานเทียบยอดคนดูห่างกันลิบลับ ก็เลยไปตรวจสอบคุณผู้ชมครับพบว่าวันนี้จริงครับไทยคู่ฟ้าเขาไลฟ์สดนายกรัฐมนตรีไปเป็นประธานเปิดท่าเรือท่าช้างสาทร นะซึ่งพบว่ามีประชาชนเข้าไปแสดงความคิดเห็น จำนวนมากนะครับมีทั้งชื่นชมตั้งข้อสังเกตและก็ตำหนิการทำงานของ รัฐบาลนะครับ แล้วก็มีคนตั้งข้อสังเกตว่าการไลฟ์ระหว่างการทำงานของพลเอกประยุทธ์เนี่ย เป็นการลอกการบ้านเลียนแบบชัชชาติหรือเปล่า นะ คือถ้าว่ากันตามตรงเพจไทยคู่ฟ้าก็มีผู้ติดตามหลายแสนคนนะครับแต่ว่าก็เวลานายกรัฐมนตรี มีการถ่ายทอดสดเขาไม่ได้ถ่ายทอดสดแค่ครั้งนี้นะครับเขาถ่ายทอดสดมานานแล้วล่ะนะครับเวลาไปทำนู่นทำนี่นะครับ คนก็จะดูไม่ค่อยเยอะเพราะว่าเพจไม่ค่อยมีคนสนใจอันนี้ก็ต้องว่ากันตามตรง ส่วนของคุณชัชชาติเนี่ยคนติดตามน่าจะเป็นล้านแล้วนะครับตอนนี้ก็โอ้โหผมว่าติด top อะ top ของ engagement ในโซเชียลมีเดียใน Facebook แกไปไลฟ์ไหนทีนี่หลายหมื่นนะครับ คนดูหลังจบไลฟ์เนี่ยเป็นหลายแสนเพจแกดีมากอันนี้ก็ต้องพูดถึงในแง่ของการให้ความสนใจและก็การตอบรับส่วนเรื่องคอมเมนต์ไม่ต้องพูดถึงแล้วครับเพจไทยคู่ฟ้าแม้กระทั่งเพจพลเอกประยุทธ์เนี่ยโดนถล่มแน่นอนแต่ก็เนี่ยครับคนเอามาเปรียบเทียบว่าเอ๊ะ ก๊อปปี้หรือเปล่านะ ไม่รู้นะครับแต่ที่ผ่านมาแกก็ไลฟ์แบบนี้อยู่บ่อยๆแต่ที่มันน่าสนใจสิผมก็ไปเห็นนี่อีกคุณผู้ชม เห็นดราม่าแอดดิกเขาตั้งประเด็นมาแต่มันเป็นคนละเรื่องเดียวกันนะ เขาบอกว่าเมื่อวาน นะมีคนไปพูดว่าคนทำงานจริงต้องไม่ไลฟ์สร้างภาพแบบชอชอโว้ยชอชอก็คือชัชชาติคือมีคนไปโวยคุณชัชชาติตอนเนี้ยว่าแกหิวแสงหรือเปล่าแกสร้างภาพหรือเปล่าทำไมคนทำงานจริงเขาไม่ต้องขนาดนี้หรอกนะครับ ปรากฏว่าวันนี้ <laughs> ลุงไลฟ์ว่ะยอด ครับลุงนี่สิคนทำงานมันต้องแบบนี้แผลบแผลบแผลบแล้วก็อหมยก็เป็นตัวย่ออหมยนะครับคือ พอชัชชาติเขาไลฟ์ คนก็ไปหาว่าเขาสร้างภาพหิวแสง ปรากฏว่ามาวันนี้พลเอกประยุทธ์ ก็ไลฟ์ แล้วคนที่บอกว่าคุณชัชชาติหิวแสงจะว่าอย่างไร มันขึ้นอยู่กับ เจตนารมณ์นะและ ลักษณะของการไลฟ์หรือการถ่ายภาพต้องมองว่ามันเป็นเรื่องปกตินะครับต้องมองว่ามันเป็นเรื่องปกติ ไอ้ที่ไม่ปกติคืออะไรรู้ไหมครับ คนเป็นนายกปิดคอมเมนต์อันนั้นไม่ปกติ มันต้องเปิดเผยต้องสื่อสารกับประชาชนนะผมว่าไม่ว่าจะบริหารจากไหนมาเรียนจบจากไหนมาเขาก็บอกว่าการ เป็นผู้นำที่ดีก็คือการเชื่อมต่อการรับฟังการสะท้อนการตอบรับการแก้ไขปัญหากับพ่อแม่พี่น้องประชาชนโดยตรงชัชชาติไลฟ์นะครับ ก็เป็นเรื่องปกติเพราะมันไม่ได้รบกวนการทำงานนึกออกไหมครับ คือ ชัชชาติเขาก็ทำงานไปลูกทีมเขาก็ไลฟ์ไปพอเขาได้จังหวะเขาก็หันมาคุยหน่อยเพราะมีคนดูเป็นหลายหมื่นเป็นหลายแสนคนเขาก็คุยสื่อสารกับประชาชนว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้อยู่ ไม่ใช่ง่ายนะครับ การทำงานไปด้วยการไลฟ์ไปด้วยเนี่ยมันจะทำให้เห็นถึงสติปัญญานะครับ ว่าฉลาดหรือเปล่าแข็งแรงไหมฉลาดไหมมีพละกำลังเดินเหินไหวไหมมีปฏิสัมพันธ์กับลูกน้องยังไง พวกที่ไลฟ์เป็นชั่วโมงชั่วโมงเนี่ยอันนี้ไม่ธรรมดานะครับ เพราะว่ามันหลุดไม่ได้เลยเขาต้องเป็นตัวของตัวเองสูงมาก ก็ดีชัชชาติก็บอกว่าเนี่ยประชาชนจะได้อุ่นใจเห็นว่าผู้ว่าทำงานเห็นว่าเจ้าหน้าที่ทำงานอยู่ ส่วนไอ้เรื่องหิวแสงเรื่องการสร้างภาพเนี่ยมันเป็นผลที่มันตามมานะครับ ส่วนพลเอกประยุทธ์ คือส่วนพลเอกประยุทธ์ก็ทุกคนก็จะได้เห็นว่าเนี่ยผู้นำกูเป็นแบบเนี้ยดูสิฉลาดไหมคำพูดคำจาการจับการใช้เทคโนโลยีการเดินเหินอะไรต่างๆนะครับ คนก็เลยเอา มาเปรียบเทียบกัน นะครับไอ้ที่มันไม่ปกติไอ้ที่ปิดเม้นต์นั่นแหละ แล้วจะมี Facebook ไว้ ทำอะไร Facebook คือมีไว้ทำไม งั้นออกทีวีอย่างเดียวนะครับเพราะว่าทีวีเนี่ยมันคนดูมันตอบโต้ไม่ได้นะไม่ต้องปิด Facebook เกิดมาผมก็เพิ่งเคยเห็นเนี่ยนะครับใครเป็นนายกของประเทศเป็นคนดังเปิด Facebook มาแล้วปิดคอมเมนต์ขนาดเนี้ย นะ หากคุณผู้ชมชื่นชอบและต้องการสนับสนุนยุคลแล้วก็ทีมงานยุคลแล้วก็ทีมข่าว Easy News นะครับวันนี้ผมมีเมนูเด็ดจากภาคเหนือและก็เป็นสูตรต้นตำรับจากอำเภอปัวจังหวัดน่านอีกเช่นเดิมนะครับเป็นบ้านเกิดเมืองนอนของผมเองนั่นก็คือแกงฮังเลครับแกงฮังเลน้ำหนัก350 กรัมนะครับเรา ส่งไปในกล่องที่สามารถเข้าไมโครเวฟได้นะครับพร้อมกับมีถุงรักษาความร้อนแล้วก็รักษาความเย็นนะครับใส่แกงฮังเลเข้าไปเรียบร้อยเลยนะครับแล้วก็ปิดมิดชิดก่อนที่จะบรรจุเข้าไปในกล่องคุณผู้ชมหากว่าซื้อเข้าไปเนี่ยนะครับก็สามารถแกะแล้วก็เทลงไปในกล่องเข้าไมโครเวฟหรือจะเอาไปอุ่นในหม้อในกระทะได้หมดเลยนะครับผมไม่แน่ใจว่าคุณผู้ชมได้เคย ทานมาบ้างหรือไม่สำหรับแกงฮังเลนี่เป็นสูตรแกงฮังเลบ้านเกิดเมืองนอนของผมเองนะครับ1ชุดเราขายแค่เพียง 195 บาทนะครับเป็นอาหารขึ้นชื่อของทางภาคเหนือเป็นอย่างมากครับหากว่าคุณผู้ชมสนใจก็สามารถ กดเข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์นะครับจะอยู่ด้านล่างคลิปคุณผู้ชมครับจะอยู่ด้านล่างกดเข้าไปสั่งซื้อแล้วก็บอกกับทีมงานได้เลยนะครับหรือไม่คุณผู้ชมก็เข้าไปใน inbox หรือที่เรียกว่ากล่องข้อความของเพจ EasyYukhon หรือว่า Normal ยุคลก็ได้บอกกับทีมงานเข้าไปว่าต้องการแกงฮังเลหรือจะเอาแหนมเอาไส้อั่วก็บอกตรงนั้นได้หมดเลยนะครับคุณผู้ชมครับหรือถ้าทำไม่เป็นจริงๆก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาข้างล่าง คลิปได้เลยนะครับแต่ว่าถ้าพิมพ์ว่าสนใจมันอาจจะช้าหน่อยเนื่องจากว่ามันจะไปปนกับคอมเมนต์ที่คนวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับข่าวสารบ้านเมืองนะครับเอาชัวร์นะครับ สั่งเข้ามาในลิงก์ไลน์ด้านล่างนะครับกดเข้าไปในลิงก์ไลน์แล้วก็สั่งซื้อบอกว่าสนใจสนใจสนใจได้เลยนะครับหรือไม่เข้าไปในกล่องข้อความหรือว่า inbox เพจ EasyYukhon หรือว่า Normal ยุคลได้เลยนะครับแกงฮังเลนั้นผมตั้งใจทำเป็นอย่างมากเพราะว่าเป็นอาหารที่พูดตามตรงนะครับผมชอบรับประทาน ที่สุดแล้วนะครับรสชาติดีกลมกล่อมไม่เหมือนใครเป็นสูตรต้นตำรับจากภาคเหนือเป็นอาหารเหนือนะครับหากคุณผู้ชมเคยทานพวกแหนมพวกไส้อั่วไปแล้วเนี่ยนะครับแล้วก็หรือแม้กระทั่งหมูแดดเดียวเนื้อแดดเดียวทอดแล้วชื่นชมว่าอร่อยมากเลยนะครับทั้งหมดนั้นนะเป็นสูตรของเมืองน่านนะครับสูตรของอำเภอปัวจังหวัดน่านล้วนๆและแกงฮังเลนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับน้ำหนักย้ำอีกครั้ง350 กรัมเราขายอยู่ที่195 บาทนะครับหากคุณผู้ชมสนใจก็สามารถสั่งซื้อและที่สำคัญรายได้นะครับเอามาช่วยสนับสนุนการทำงานของทีมข่าวและเมื่อมีเวลาหรือว่าพอมีรายได้ที่ พอเหลือเนี่ยนะครับสำหรับการทำข่าวแล้วเนี่ยเราก็จะเอาไปทำกิจกรรมช่วยเหลือสังคมผ่านทีมงานรถข่าวปันสุขนะครับเป็นระยะระยะแล้วก็จะได้รายงานให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบนะครับสื่อแบบยุคลบางครั้ง การพูดการจาสปอนเซอร์ก็ไม่อยากที่จะเข้ามาสนับสนุนสักเท่าไหร่เพราะว่าเราค่อนข้างชัดเจนนะครับเราไม่ลีลานะครับอันไหนที่เป็นปากเป็นเสียงให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนแล้วก็จัดหนักจัดเต็มเรียกร้องมาโดยตลอดเพราะฉะนั้นในแง่ของภาพลักษณ์ในแง่ของโฆษณามันก็ค่อนข้างจะมีปัญหาเราก็เลยต้องยืนหยัดหาเงินมาเลี้ยงดูตนเองเลี้ยงดูทีมงานซึ่งมีหลายสิบชีวิตนะครับทุกคนต้องกินต้องใช้การจะออกไปทำข่าวมันก็มีค่าใช้จ่ายทั้งน้ำมันอุปกรณ์รถราอะไรเดือนเดือนหนึ่งเนี่ยนะครับก็มีค่าใช้จ่ายหลายแสนบาทอันนี้ก็ต้องนำเรียนให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยไม่แปลกนะครับผมก็เลยหาของดีๆเด็ดๆนะครับทั้งแหนมไส้อั่วเนื้อหมูแดดเดียวน้ำพริกแคบหมูหรือแม้กระทั่งเมี่ยงคำนะครับที่เป็นสินค้าล่าสุดแล้วก็ตอนนี้มีแกงฮังเลนะครับ แพ็คสวยงามนะครับสะอาดสวยงามชุดละ195 บาทนะครับแพ็คแล้วก็ห่อซ้ำอย่างดีเลยถ้าคุณผู้ชมอยากลิ้มลองเมนูเด็ด สูตรเมืองปัวจังหวัดน่านลองสั่งซื้อเข้ามาดูครับ